Say hi สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พบกับ TK WorldTalk คุยรอบโลก คลิปนี้ TK จะพาเพื่อนๆมาดูคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญในคืนวาเลนไทน์ วันแห่งความรัก วันที่ทุกคนเกือบทุกมุมโลกควรจะดื่มด่ำกับความรักที่มีความสุขแสนหวาน กลับกลายมาเป็นวันที่โหดร้าย วันวาเลนไทน์สีเลือด ของภรรยาที่แสนดีคนหนึ่ง กับคดีฆาตกรรมหญิงสาว ทาราลินแกรน โดยฆาตกรที่ลงมือคือคนรักหรือสามีของเธอเอง ทาราลินแกรน เกิดเมื่อ 28 มิถุนายน 1972 เธอมีน้องสาวหนึ่งคนคือ อลิเซีย สแตนเดเฟอร์ ทาราลินสำเร็จการศึกษาจาก Michigan State University ในปี 1994 เธอได้รับปริญญาตรีสาขาบริหารธุรกิจ โดยเน้นไปที่การตลาด อนาคตของเธอสดใส เธอเริ่มทำงานให้กับ Washington Group International ซึ่งเป็นบริษัทในเมืองบอยซี รัฐไอดาโฮ เธอเติบโตในบริษัทเป็นเวลา 12 ปี และกลับมาทำงานที่สำนักงานทรอยของบริษัท ด้วยงานของเธอทำให้ต้องเดินทางบ่อยๆ เพื่อติดต่อทางธุรกิจ ทารารินแต่งงานกับสตีเฟนแกรน และอาศัยอยู่เมืองวอชิงตันทาวน์ชิป มาคอมเคาน์ตี้ รัฐมิชิแกน ประเทศสหรัฐอเมริกา ทั้งคู่มีลูกด้วยกัน2คนคือ ลินซี่แกรน เด็กหญิงอายุ 6 ขวบ และเอียนแกรน เด็กชายอายุ 4 ขวบ ขณะนั้นในปี 2007 ทาราลิน เธอเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัว รายได้หลักในการดูแลลูกๆทั้งสองคนนั้น มาจากตัวทาราลินเอง ส่วนสามีเธอ สตีเฟนแกรน ทำงานในร้านขายเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ และแม่พิมพ์ ซึ่งเป็นร้านของพ่อเขาเอง โดยทำงานอยู่กับเวเรนาเดียเกรส วัย 19 ปี สาวน้อยจากเยอรมนี และแล้ว 14 กุมภาพันธ์ 2007 วันวาเลนไทน์ สตีเฟนแกรนได้โทรศัพท์ไปที่สำนักงานกองปราบมาคอมเคาน์ตี้ ในเขตปกครองเมาท์คลีเมนต์ รัฐมิชิแกน เขาแจ้งความกับตำรวจว่า ทาราลินแกรน ภรรยาของเขาหายตัวไปเป็นเวลา 5 วัน สตีเฟนยังบอกอีกว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ภรรยาวัย 34 ปีของเขาออกจากบ้าน ซึ่งเป็นสาเหตุที่เขาไม่แจ้งความว่าเธอหายตัวไปในทันที เขาบอกว่าในตอนเย็นของวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2007 เขาได้ยินทาราคุยกับใครบางคนทางโทรศัพท์ว่า ฉันจะไปพบคุณที่ปลายถนน เขาตามไปและเห็นเธอเข้าไปในรถสีเข้มที่ขับออกไป แล้วจากนั้นตัวเขาก็ไม่พบเห็นหรือได้ยินข่าวคราวจากเธออีกเลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลังจากสตีเฟนได้แจ้งความเรื่องภรรยาหาย คดีการหายตัวไปของทาราในวันวาเลนไทน์ ก็ได้กลายเป็นพาดหัวข่าวระดับประเทศ ตลอดช่วง2 สัปดาห์ที่ทาราหายไป สตีเฟนแกรนได้ให้สัมภาษณ์สื่อหลายครั้ง เขาร้องไห้ออกสื่อ แสดงถึงความเสียใจอย่างสุดซึ้งที่ภรรยาหายไป และให้ช่วยตามหาเธอ สตีเฟนยังกล่าวหาเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามาวุ่นวายก่อกวนเขา เพราะในวันรุ่งขึ้นหลังจากแจ้งความว่าทาราหายตัวไป สตีเฟนถูกตำรวจจับกุมในข้อหาขับรถโดยใบขับขี่ถูกระงับ เขากล่าวหาว่าตำรวจใช้การจับกุมการจราจรเป็นข้ออ้างในการควบคุมตัวเพื่อสอบสวนเพิ่มเติมเกี่ยวกับการหายตัวไปของทารา ตำรวจปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าว สำนักงานกองปราบมาคอมเคาน์ตี้จัดแถลงข่าวรายงานการสืบสวนสอบสวน สถานการณ์การหายตัวไปของทารารินทุกวัน ทั้งยังปูพรมลงพื้นที่ค้นหาทารารินอย่างหนักจนกว่าพวกเขาจะพบร่างของเธอ ตำรวจบอกว่าสตีเฟนไม่ค่อยร่วมมือกับพวกเขาในระหว่างการสอบสวน ในตอนแรกเขาปฏิเสธที่จะตอบคำถาม ต่อมาสตีเฟนตกลงที่จะทำการเข้าเครื่องจับเท็จ แต่เขาจะยอมก็ต่อเมื่อเครื่องจับเท็จถูกควบคุมโดยคนอื่นที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจ วันที่ 2 มีนาคม 2007 เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการใช้หมายค้นที่บ้านของสตีเฟนและทาราลิน ในวอชิงตันทาวน์ชิปมาคอม รัฐมิชิแกน และตำรวจก็เจอความสยองตรงหน้า พวกเขาพบศพมนุษย์ที่ถูกชำแหละเป็นชิ้นๆ ที่เชื่อว่าจะเป็นชิ้นส่วนร่างของทาราริน ซึ่งถูกยัดไว้ในถุงขยะพลาสติกสีดำในโรงรถ เจ้าหน้าที่ออกหมายจับสตีเฟนทันที แต่ทว่าสตีเฟนแกรนได้หลบหนีจากที่เกิดเหตุไปแล้ว 2 วันต่อมาหลังจากการออกหมายจับ ตำรวจติดตามสัญญาณโทรศัพท์มือถือที่สตีเฟนได้โทรติดต่อกับน้องสาวของเขา ตำรวจพบผู้ต้องสงสัย 225 ไมล์ห่างออกไปทางตอนเหนือของรัฐมิชิแกน เป็นที่รกร้างว่างเปล่า สเตทพาร์ค ตำรวจพบตัวสตีเฟนในสภาพที่เขาเอาเหล้าและยามาจากบ้านของพี่สาว โดยตั้งใจจะฆ่าตัวตาย หลังจากขับรถไปที่สวนสาธารณะ เขาพักค้างคืนในที่ที่อากาศหนาวจัด โดยไม่มีเสื้อผ้ากันหนาวสำหรับป้องกันเลย หลังจากถูกควบคุมตัว เขาถูกส่งตัวโดยเฮลิคอปเตอร์ไปยังโรงพยาบาล นอร์เทิร์นมิชิแกน ในเปโทสกี้ เพื่อรักษาตัวก่อน วันที่ 5 มีนาคม 2007 มาร์ค แฮกเกิล นายอำเภอมาคอมเคาน์ตี้ ผู้เป็นหัวหน้านำทีมสืบสวนคดีนี้ ได้จัดแถลงข่าว กล่าวถึงคำสารภาพที่สตีเฟนบอกพวกเขาในโรงพยาบาล เขาสารภาพกับตำรวจอย่างละเอียดเกี่ยวกับการลงมือฆ่าทาราริน โดยการบีบคอภรรยาของเขาจนตายในคืนวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2007 หลังจากทั้งคู่ได้มีปากเสียงทะเลาะกัน เขากล่าวหาว่าเธอใช้เวลากับเพื่อนร่วมงานมากเกินไป เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากที่ทารารินเพิ่งกลับจากการเดินทางไปทำงานที่เปอร์โตริโก เขาลงมือขณะที่ลูกทั้งสองของพวกเขาอยู่ที่บ้าน และกำลังนอนหลับอยู่ หลังจากสตีเฟนก่อเหตุ เขาได้นำศพของภรรยาไปแยกชิ้นส่วนร่างเธอที่ร้านขายเครื่องมือและแม่พิมพ์ที่เป็นร้านของพ่อเขา เขานำศพเพื่อไปทิ้งที่สวนสาธารณะ Stony Creek Metro Park ในเชลบี้ทาวน์ชิพ และกำจัดส่วนต่างๆของร่างกายที่นั่น แต่หลังจากรู้ว่าตำรวจวางแผนปูพรมค้นหาทารารินที่สวนสาธารณะ สตีเฟนก็เก็บศพของภรรยากลับมา และซ่อนชิ้นส่วนศพเหล่านั้นไว้ในถุงขยะพลาสติกสีดำในโรงรถ หลังจากออกจากการรักษาตัวในโรงพยาบาล สตีเฟนถูกส่งไปยังมาคอมเคาน์ตี้ โดยถูกควบคุมตัวด้วยขบวนเจ้าหน้าที่ตำรวจของนายอำเภอมาคอมเคาน์ตี้ วันที่ 6 มีนาคม 2007 สตีเฟนถูกตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการในข้อหาคดีฆาตกรรม 2 ข้อหา คือ ข้อหาแรก ข้อหาเจตนาฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน มีโทษจำคุกตลอดชีวิต และข้อที่ 2 ลงมือฆ่าแล้วซ่อนเร้น ย้าย หรือทำลายศพ มีโทษจำคุกสูงสุด 10 ปี ปรับ 5,000 ดอลลาร์ หรือทั้งจำทั้งปรับ 13 เมษายน 2007 อัยการเขตมาคอมเคาน์ตี้ได้เปิดเผยคำสารภาพทั้งสองข้อหาของสตีเฟนแกรนต่อสาธารณชน ซึ่งมีหลักฐานสำนวนบันทึกการสัมภาษณ์ของนักสืบ และคำสารภาพด้วยลายมือของสตีเฟนเอง รายละเอียดรวมถึงการมีปากเสียงทะเลาะกับภรรยาของเขา เกี่ยวกับความหึงหวง ที่เธอใช้เวลากับเพื่อนร่วมงานมากเกินไป และที่แย่ไปกว่านั้น เขายังบอกด้วยว่า เขามีความสัมพันธ์กับเบเรนา เดียเกรส หญิงสาววัย 19 ที่ทำงานร่วมกับเขาในร้านของพ่อเขานั่นเอง เมื่อการทะเลาะรุนแรงขึ้น สตีเฟนก็ลงมือรัดคอทารารินด้วยความโกรธ นอกจากนี้เขายังอธิบายถึงความพยายามของเขาในการแยกชิ้นส่วนและซ่อนร่างของเธอ หลังจากที่เขาได้แจ้งตำรวจเรื่องการหายตัวไปของเธอในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2007 ในคืนวาเลนไทน์ และในวันศุกร์ที่ 21 ธันวาคม 2007 สตีเฟน แกรนถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง คดีฆาตกรรมภรรยาตัวเอง ทารารินแกรน 2 ข้อหา วันพฤหัสบดีที่ 21 กุมภาพันธ์ 2008 เขาถูกตัดสินจำคุกอย่างน้อย 50 ปี และเขาทำการยื่นอุทธรณ์ วันที่ 30 มีนาคม 2010 สตีเฟนแพ้การอุทธรณ์ครั้งสุดท้ายในศาลของรัฐ ศาลฎีกาของรัฐมิชิแกนยืนยันคำตัดสินของศาลชั้นต้น โดยคงคำพิพากษาเดิมไว้จำคุก 50 ปี สตีเฟน แกรนถูกส่งตัวเข้าเรือนจำเบลรามีคริกในเมืองไอโอเนีย รัฐมิชิแกน วันพ้นโทษของเขาคือปี 2057 ถึงกระนั้น สตีเฟน แกรนก็ยังยื่นคำร้องต่อศาล โดยอ้างว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบปากคำเขา และได้รับคำสารภาพจากเขาด้วยวิธีที่ไม่เหมาะสม ในขณะที่เขากำลังรับการรักษาตัวในโรงพยาบาล เนื่องจากอุณหภูมิร่างกายต่ำ ในที่สุดเดือนมีนาคมปี 2015 เดวิด ลอว์สัน ผู้พิพากษาศาลแขวงสหรัฐ ประจำเขตตะวันออกของรัฐมิชิแกน ได้ปฏิเสธการยื่นคำร้องของสตีเฟน แกรน ผู้พิพากษาลอว์สันกล่าวว่าเจ้าหน้าที่ในสำนักงานกองปราบมาคอมเคาน์ตี้ใช้มาตรการพิเศษ และทุกกระบวนการตัดสินทุกขั้นตอนมีคณะลูกขุนที่ยุติธรรม และเป็นกลางที่สุดแล้ว อลิเซีย สแตนเฟอร์ น้องสาวของทาราลินแกรน ได้รับอนุญาตจากศาลให้เป็นตัวแทนมรดกของทารา เธอยื่นฟ้องคดีแพ่งการเสียชีวิตโดยมิชอบในคดีฆาตกรรมนี้ต่อสตีเฟน แกรน อลิเซียและเอริก สามีของเธอ ได้รับดูแลเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนของทาราที่บ้านของพวกเขาในโอไฮโอ ครอบครัวของทาราบอกว่า พวกเขาจะอนุญาตให้ลูกสองคนของเธออ่านคำสารภาพของพ่อหลังจากที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว และแล้วเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านมา 14 ปี คนที่น่าสงสารและได้ผลกระทบที่สุดคือลูกทั้งสองคนของทารา และสตีเฟน แกรน ลินซี่ และเอียน สแตนเดเฟอร์ จะบอกว่าสองคนพี่น้องได้เปลี่ยนนามสกุลและใช้นามสกุลของทางครอบครัวทาราลินนะฮะ และพวกเขาสองคนได้เติบโตมาได้อย่างดีและสวยงามจากครอบครัวของทารา สุดเศร้าใจนะครับ กับการที่พ่อฆ่าแม่ คนรักฆ่ากัน เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าคำให้การของสตีเฟนคือข้ออ้าง เพราะตัวเองมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับหญิงสาวคนใหม่ในที่ทำงานร่วมกัน จึงทำเป็นหึงหวงภรรยา และเกิดการทะเลาะกัน แถมยังตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ ร้องไห้ออกสื่ออยู่หลายวัน ก่อนพบศพทาราริน ทีเคบอกเลยนะครับว่าความรักดีๆ ควรมีแค่สองคนเท่านั้น เพื่อนๆว่าจริงไหมครับ Say hi สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พบกับ TK World Talk คุยรอบโลก คลิปนี้ TK จะมาคุยมาเล่าถึงคดีฆาตกรรมวันวาเลนไทน์ เป็นอีกคลิปที่ฆาตกรคือคนรักของตัวเอง แถมยังทำอาชีพอันมีเกียรติ คือเป็นหมอ รักษาคนไข้ แต่กลับรักษาคนรักของตัวเองไว้ไม่ได้ ณ รัฐโอคลาโฮมา ประเทศสหรัฐอเมริกา มีคู่รักคู่หนึ่งที่มีชีวิตการแต่งงานที่ช่างน่าอิจฉา ทั้งอาชีพการงาน ฐานะการเงิน ทั้งเพื่อนบ้านและเพื่อนร่วมงานต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ทั้งสองช่างเหมาะสมกันดั่งกิ่งทองใบหยก นั่นคือดร.จอห์น แบร็กเตอร์ แฮมิลตัน ศัลยแพทย์ และสูตินารีแพทย์ วัย 53 ปี กับภรรยาของเขา ซูซาน ชิปรี แฮมิลตัน ผู้จัดการวัย 55 ปี สิ่งที่ไม่คาดฝันและน่าสะเทือนใจก็เกิดขึ้นในเช้าวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 2001 เช้าวันวาเลนไทน์ หมอจอห์นเดินทางกลับมาบ้านในช่วงพักจากการผ่าตัดคนไข้ ต้องพบกับภาพสุดสยองตรงหน้า เขาเห็นซูซานภรรยาของเขานอนหมดสติจมกองเลือด ตัวเปลือยเปล่าอยู่บนพื้นห้องน้ำ ที่คอของเธอมีเน็กไทรัดคออยู่2เส้น จอห์นจำได้ทันทีว่าเป็นเน็กไทของตัวเขาเอง ส่วนบริเวณศีรษะของภรรยา มีร่องรอยการถูกของแข็งทุบอย่างรุนแรงจนแตก เห็นมันสมองบางส่วนไหลออกมา จอห์นเห็นดังนั้นจึงรีบหาทางช่วยเหลือภรรยาทันที เขาโทรหา 911 และทำ CPR เพื่อช่วยชีวิตเธอ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจและรถพยาบาลมาถึง มันก็สายเกินไปเสียแล้ว แน่นอน บ้านที่ปิดมิดชิด ร่างของซูซานเปลือยเปล่าในห้องน้ำ ไร้ร่องรอยคนนอกเข้าออก นอกจากตัวสามีคือจอห์นเอง ผู้ต้องสงสัยอันดับแรกจึงตกเป็นจอห์นทันที 2 ชั่วโมงต่อมา จอห์นก็ถูกตำรวจควบคุมตัว โดยไม่ได้กลับไปที่เกิดเหตุอีกเลย กระบวนการสอบสวนดำเนินการอย่างรวดเร็ว ประเด็นเหตุจูงใจในการฆ่า ประเด็นที่น่าสนใจประเด็นหนึ่งคือ จอห์นเปิดคลินิก ด้วยความเป็นสูตินรีแพทย์ และเขารับทำแท้งด้วย มีผู้ไม่พอใจการกระทำนี้เป็นจำนวนมาก ก่อนหน้านี้มีการประท้วงคลินิกของจอห์นถึงขั้นขู่เผาคลินิก บางทีอาจจะเป็นคนกลุ่มนี้หรือไม่ที่โกรธแค้น แล้วเข้ามาทำร้ายซูซานภรรยาของจอห์น แต่หากเป็นกลุ่มคนต่อต้านการทำแท้งของทั้งคู่ แต่ทำไมในการฆาตกรรมนองเลือดขนาดนี้ จึงไม่มีรอยเท้าเดินออกจากสถานที่เกิดเหตุ ฆาตกรควรทิ้งร่องรอยไว้ไม่ใช่เหรอ ส่วนประเด็นจอห์นคือฆาตกรนั้น จากการสอบปากคำเพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมงาน หมอ พยาบาล คนไข้ที่ใกล้ชิดจอห์น ส่วนมากไม่มีใครเชื่อว่าจอห์นเป็นฆาตกรฆ่าซูซาน เพราะในสายตาคนรอบข้าง จอห์นเป็นหมอที่ดูอ่อนโยน ใจดี ไม่เคยขึ้นเสียง หรือไม่เคยได้ยินทั้งคู่ทะเลาะกันรุนแรงเลย ที่เห็นคือเขาเป็นคนที่รักภรรยามาก แถมอยู่กินกับภรรยามาถึง 14 ปี และวาเลนไทน์ปี 2001 นี้ก็จะครบปีที่ 15 ของทั้งคู่แล้ว ทำให้เจ้าหน้าที่ทำการสืบสวนสอบสวนสืบค้นอย่างหนัก มาดูไทม์ไลน์ของจอห์นในวันเกิดเหตุกันนะครับ เช้าตรู่จอห์นได้เดินทางออกจากบ้านไปคลินิก 7 นาฬิกา ผ่าตัดคนไข้ 8 นาฬิกา 30 นาทีเพื่อนร่วมงานเห็นจอห์นคุยโทรศัพท์ ซึ่งคาดว่าคุยกับซูซาน แล้วเขาก็รีบขับรถออกไปเพื่อกลับบ้าน ทั้งๆที่ 9 นาฬิกามีนัดผ่าตัดคนไข้อีกราย ทางคลินิกเพจเจอร์ตามตัวจอห์น 9 นาฬิกา 30 นาทีจอห์นมาถึงคลินิก ลงมือผ่าตัดคนไข้ ซึ่งเขาได้ช้าไป 30 นาที ต่อมา 10 นาฬิกา 45 นาทีจอห์นเดินทางกลับบ้านอีกครั้ง และพบศพซูซาน ดูจากไทม์ไลน์เวลาของจอห์นแล้ว จอห์นใช้เวลาอยู่กับซูซาน 1 ชั่วโมง ก่อนรีบออกมา เพราะมีเคสผ่าตัดคนไข้อีกรายในเช้าวันนั้น จอห์นให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า เขากลับมาบ้าน เพราะต้องการมอบการ์ดวาเลนไทน์ให้กับซูซานภรรยาสุดที่รักของเขา และเธอก็มอบการ์ดให้เขาเช่นกัน การ์ดของจอห์นเขียนถึงภรรยาสุดซึ้งว่า เราเป็นคนสำคัญ รักและห่วงใยกัน ชีวิตของฉันจะไม่สมบูรณ์หากไม่มีคุณ ผมรักคุณ จอห์น และการ์ดของซูซานที่ให้จอห์นเขียนว่า ฉันซื้อการ์ดเมื่อ2 สัปดาห์ก่อน ฉันคิดว่ามันไม่เหมาะไปกว่านี้แล้ว แต่ฉันรักคุณ ขอให้มีความสุขมากๆนะ ซูซาน เจ้าหน้าที่สอบสวนพบเหตุการณ์แปลกหลายอย่าง นั่นคือ เจ้าหน้าที่คนแรกที่พบจอห์นทำ CPR ให้กับซูซานนั้น มันดูผิดวิธี แทนที่จะใช้มือสองข้างกดหน้าอกปั๊มชีพจร แต่มือข้างหนึ่งของจอห์นกดหน้าอก อีกมือหนึ่งกดที่ท้อง ตำรวจตรวจพบเส้นผมและเนื้อเยื่อเลือดของซูซานในรถของจอห์น เขาอ้างว่ารีบมาขยับรถยนต์เพื่อให้รถพยาบาลเข้าออกได้สะดวก เลือดจึงไปติดที่รถ มันน่าแปลกตรงที่ภรรยาของตัวเองกำลังอยู่ในสภาวะความเป็นความตายตรงหน้า จอห์นทำ CPR อยู่ แต่อยู่ๆก็ โอ้ ฉันต้องออกไปย้ายรถ อย่างนั้นเหรอ และพอค้นที่เกิดเหตุ ตำรวจไม่พบอาวุธสังหารที่คาดว่าเป็นของแข็งไม่มีคมที่ใช้ทุบศีรษะซูซาน ไม่พบสิ่งของใดๆสูญหาย แต่ทว่าพบเครื่องประดับของซูซานถูกซ่อนไว้ในชุดชั้นในที่พับไว้ในลิ้นชัก จอห์นอ้างว่าเขาเป็นคนนำมันไปซ่อนไว้ เพราะกลัวเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาจะขโมยมันไป ซึ่งดูไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยนะฮะ แต่ตำรวจสันนิษฐานว่าจอห์นน่าจะทำเพื่อให้ดูเหมือนว่าเป็นการโจรกรรมโดยหัวขโมย เขาเอามันไปซ่อนเพื่อจะกลับมาเอามันออกไปในภายหลัง แต่ทว่าเขาโดนตำรวจควบคุมตัวซะก่อน และจอห์นก็ไม่ได้กลับเข้าไปในสถานที่เกิดเหตุอีกเลย จอห์นมีพฤติกรรมแปลกประหลาดตั้งแต่ถูกจับกุมให้เข้าไปในรถตำรวจที่มีกรงขัง เขากระแทกศีรษะและขูดมือกับกรงขังในรถ สลับกับตะโกนร้องเป็นระยะ ตำรวจคิดว่าเขาพยายามปกปิดร่องรอยบาดแผล หรืออาการบาดเจ็บที่ซูซานทำกับเขา พอถึงห้องสอบสวน จอห์นก็ยังมีอารมณ์รุนแรงต่อหน้าเจ้าหน้าที่สอบสวน แต่ดูสงบเมื่อถูกทิ้งไว้ตามลำพัง ซึ่งดูได้จากกล้องวงจรปิดภายในห้อง เขาเดินไปมาในห้อง คุยกับตัวเอง และดูเหมือนสำรวจร่างกายตัวเองโดยเฉพาะหัวไหล่ของเขา แต่จอห์นก็อ้างว่าเขากำลังบอบช้ำทางอารมณ์ และอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจที่ภรรยาจากไป อย่างไรก็ตาม หลังจากชันสูตรศพซูซาน ไม่พบร่องรอย DNA ใดๆ ในเล็บมือของซูซานเลย ต่อมา ตำรวจก็ได้สอบปากคำเพื่อนสนิทของซูซาน เพื่อนซูซานให้การกับตำรวจว่า สัปดาห์ก่อนวันวาเลนไทน์ ก่อนที่ซูซานจะเสียชีวิต เธอได้มาปรึกษาเรื่องปัญหาในครอบครัว ซูซานได้เล่ากับเพื่อนคนนี้ว่า สามีของเธอมีชู้ เป็นนักเต้นระบำเปลื้องผ้า สาเหตุที่ซูซานรู้ก็เพราะว่า เธอไปพบหลักฐานบิลค่าโทรศัพท์ของจอห์น พบการโทรเข้าออกของเบอร์เบอร์หนึ่งที่มากถึง 60 ครั้ง เธอสงสัยเลยพูดคุยสอบถามกับจอห์นจึงเกิดการทะเลาะกัน จอห์นอ้างว่าผู้หญิงคนนี้คือคนไข้ที่เคยมาทำแท้ง เธอเป็นผู้ป่วยที่มีอาการปัญหาทางจิตรุนแรง ถึงขั้นขู่ว่าจะฆ่าตัวตาย จอห์นจึงทำหน้าที่หมอที่ดี พยายามให้คำปรึกษาแนะนำเธอ และบอกว่าเขาไม่เคยมีอะไรกับเธอเลย แต่ซูซานเธอไม่เชื่อ เธอสืบจนรู้ว่าจอห์นตกหลุมรัก และแอบไปหานักระบำเปลื้องผ้าสาวในไนท์คลับอยู่เป็นประจำหลายครั้ง ด้วยเหตุผลนี้ เธอจึงคิดจะขอหย่าขาดกับจอห์น ตำรวจจึงสอบปากคำกับนักระบำเปลื้องผ้าสาวคนนี้ แต่เธอปฏิเสธว่าไม่มีความสัมพันธ์กับจอห์น จอห์นจึงอยู่ในฐานะผู้ต้องหา ถูกควบคุมตัว และคัดค้านการประกันตัว โดยในระหว่างสู้คดี ทีมทนายของจอห์นได้ว่าจ้างนักสืบ ทอมเบเวล มาเป็นพยานคนสำคัญ ซึ่งเบเวลคนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญกองพิสูจน์หลักฐานและคราบเลือด ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ใช้วิธีทางนิติวิทยาศาสตร์ตรวจสอบ รอยเลือดบนเสื้อเชิ้ตและรองเท้าของจอห์นถึงวิธีการกระเซ็นของเลือดในการฆาตกรรม ซึ่งนำทีมตรวจสอบโดย รอส การ์ดเนอร์ ที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญกองพิสูจน์หลักฐานและคราบเลือด แน่นอนรูปแบบรอยเลือดนั้น ลักษณะคือเลือดได้กระเซ็นจากการถูกวัตถุของแข็งไม่มีคม ทุบลงไปบนใบหน้าและศีรษะของซูซาน มาถูกเสื้อเชิ้ตกระเซ็นเข้าไปในแขนเสื้อและรองเท้าของจอห์น แต่จอห์นก็โต้แย้งว่ามันเกิดขึ้นขณะเขาคุกเข่าทำ CPR ซูซาน และประกบปากผายปอดเธอ เลยบ้วนเลือดออกมาจึงกระเซ็นใส่ ซึ่งไม่จริง เพราะจากการตรวจสอบร่างของซูซานไม่พบรอยเลือดที่ปากแต่อย่างใด และเจ้าหน้าที่ที่ไปที่เกิดเหตุ ก็ไม่เห็นจอห์นผายปอดเช่นกัน อีกทั้ง ทอมเบเวล ผู้ที่มาช่วยทนายความฝั่งจอห์นกลับกลายมาเป็นพยานคนสำคัญ เอาผิดจอห์นได้ เพราะจำนนต่อหลักฐานในการตรวจสอบร่องรอยของเลือด จึงกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่บ่งชี้ว่าจอห์นคือฆาตกรตัวจริง ศาลได้ประมวลเหตุการณ์เช้าวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2001 วันวาเลนไทน์ ได้ว่า ขณะที่ซูซานกำลังอาบน้ำเสร็จในตอนเช้า จอห์นได้กลับไปหาเธอที่บ้านในช่วงพัก เวลาประมาณ 8:30 น.ทั้งคู่เกิดมีปากเสียงทะเลาะกันรุนแรง เหตุเพราะจอห์นแอบไปมีความสัมพันธ์กับหญิงสาวนักระบำเปลื้องผ้า จนซูซานเธอขู่จะหย่าขาดจากจอห์น จอห์นจึงลงมือทำร้ายเธอด้วยการเอาเน็กไทของเขาสองเส้นมารัดคอเธอ กดเธอลงกับพื้นและกระหน่ำทุบศีรษะเธอด้วยของแข็งไม่มีคม จนเธอเสียชีวิตจมกองเลือด จากนั้นจอห์นพยายามใช้เศษผ้าเช็ดเลือดบางส่วน ก่อนที่จะละทิ้งการพยายามทำความสะอาดอย่างเร่งด่วนและจากไป เนื่องจากโดนเรียกตัวเพื่อไปผ่าตัดคนไข้ที่นัดไว้ในช่วงเวลา 9 นาฬิกา แต่เขาก็ไปช้าถึง 30 นาที ระหว่างทางเขาคงพกอาวุธสังหารไปทิ้งที่ไหนสักแห่งระหว่างทาง เพราะเจ้าหน้าที่ไม่เจออาวุธสังหารในที่เกิดเหตุเลย พอไปถึงคลินิก เขาทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากผ่าตัดคนไข้เคสที่2เช้าวันนั้นเสร็จ เขาก็รีบกลับมาบ้านช่วง 10:45 น.อีกครั้ง และทำทีเป็นพบร่างซูซานนอนจมกองเลือดอยู่ เขาโทรแจ้งนายวันวันและทำ CPR ซูซาน ทำทีว่ากำลังช่วยเหลือเธออยู่ ทั้งๆที่รู้ว่าเธอสิ้นลมหายใจไปแล้ว ถือเป็นการกระทำที่โหดร้ายทารุณมาก กับการที่แพทย์เป็นที่น่านับถือของคนในชุมชน แต่กระนั้น จอห์นก็ยังคัดค้าน ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา รวมถึงผู้คนใกล้ชิดรอบข้าง เพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมงาน หมอ พยาบาล คนไข้ที่ใกล้ชิดจอห์นก็ไม่มีใครเชื่อว่าจอห์นคือฆาตกร แต่ในที่สุดแล้วยังไงก็ต้องดำเนินตามหลักฐานจากนิติวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับร่องรอยคราบเลือดของซูซาน ทั้งในรถ ในเสื้อเชิ้ต และรองเท้าของจอห์นเอง ผู้พิพากษาผู้รับผิดชอบดำเนินคดีฆาตกรรมนี้คือ เวสเลน อัยการเขตโอคลาโฮมา ได้พิพากษาดำเนินคดีดร.จอห์น แบร็กเตอร์ แฮมิลตัน ในข้อหาฆาตกรรมซูซาน ชิปลีย์ แฮมิลตัน ผู้เป็นภรรยา มีโทษจำคุกตลอดชีวิต เวสเลนได้กล่าวว่า ความคิดเห็นของคณะลูกขุนส่วนใหญ่พูดกับเขาว่า รู้สึกผิดหวังมากที่จอห์นไม่ได้รับโทษประหารชีวิต จอห์นถูกส่งเข้าเรือนจำแมคแคลเลสเตอร์ รัฐโอคลาโฮมา ถึงกระนั้นจนถึงทุกวันนี้ จอห์นยังคงปฏิเสธข้อกล่าวหา และยังยืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์ และยังคงต่อสู้คดีอยู่ แต่ 14 กุมภาพันธ์ 2021 วันวาเลนไทน์ เขาก็ยังคงรับโทษอยู่ในเรือนจำ ณ ปัจจุบัน ท้ายที่สุดแล้ว มีเพียง2คนในโลกเท่านั้น ที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในชีวิตการแต่งงานของทั้งคู่ จอห์นและซูซาน คนตายพูดไม่ได้ แต่ยังเชื่อว่ายังมีความยุติธรรมในกระบวนการยุติธรรมอยู่ เพื่อเอาผิดฆาตกรที่แสนโหดร้ายรายนี้ ดร.จอห์น แบร็กเตอร์ แฮมิลตัน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามคลิปนี้นะฮะ คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ TK ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า Have a good day. บ๊ายบายครับ